เอออีหลานอนติ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอิ้นมาเบิ่งงัวน้อยพี่น้องมันกินอิ่มมันนอนเบิ่งแหน่ พู้น พู้นน่ะเพิ่นกินอิ่ม อะ ข้าวซัก ข้าวซัก พู้น อีหลาอิ่มติ ฮะ ผู้ใดไปลักกินต้นกล้วยเบิ่งแหน่พู้นใบกล้วย อีหลาไปลักกินใบกล้วยติ แม่นบ่ อืมเบิ่งพี่น้อง นั่นก็คอกหนึ่งมีห้าตัว มันก็หลังบ้านน่ะพี่น้องจ๋า อะ เห็นบ่อีนั่นอัน เออ เอาเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งอีกคอก มื้อนี้ก็แดดแดดคือเก่านั่นล่ะ แดดบ่มีฝน แดด อืมนี่ก็รดน้ำ เออเพิ่นอิ่ม อิ่มเพิ่นนอน อืมเบิ่งพี่น้องจ้า อืมอันนี้ก็หญ้าหวานเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ หญ้าหวานตะอ่อนซ้อนบ่เบิ่งนะ เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่พุ่น ฝนตกมาก็งามซั่นตั่ว อืม จ๊ะเอ๋ อ้าวคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า
น่ากินข้าวกันนะ
ขอบคุณค่ะ